มาเถอะ มาเถอะ มื้อนี้ข้าวปุ้นน้ำยาป่า ปลานะคะ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ ร้อนๆ มา ใส่ลูกชิ้นปลา อื้อหือ สิบอกว่า ข้นๆ เลยนะคะ อร่อยมากแล้วแหละ ชิมแล้ว มื้อนี้ไปตลาดไทมานะคะ ไปได้กระสอนมานำ บ่อยากสิบรรยาย <laughs> ผักมีบรอกโคลีแล้วก็พาสลีย์ พาสลีย์ พาสลีย์ ของฝรั่ง เนื้อปลาเกือบเส้น เฮ็ดไว้หม้อหนึ่งพอประมาณนะคะ เดี๋ยวเก็บใส่บล็อกแช่แข็งไว้ ได้กินอีกหลายวัน ทำทีเดียวกินได้กินหลายวัน แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ ใบมันคล้ายๆ ผักชีเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวซิมเบิ่ง อันนี้บ่เคยเอามากินแอมสดจังซี่คือกันนะ แต่ว่ามันมีกลิ่นอะ กลิ่นขิวแรงอะ ซิมเบิ่ง บ่ฮู้สิชอบบ่ กลิ่นมันขิว กลิ่นขิวแฮงโพด น้ำยาแบบสำเร็จที่เป็นซองที่หิ้วมาจากไทยหมดแล้วนะคะ ก็เลยต้องได้เฮ็ดเอง <laughs> ครับ ต้มน้ำก่อน ให้เบิ่งเนื้อปลาเด้อ ข้นคักมากเลย ปึ๊บ เป็นปลากระพงทะเลนะคะ เขาเอามาแล่เป็นแผ่นบางๆ แล้วก็แช่แข็ง ไปแล้วค่ะ ไปเล่นต่อ